ก็เงินมันหายไปเลยย่าง
สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี มาทุกคนเด้อเนาะเมื่อนี้ทุกคนฝนตกบึดเดียวหนึ่งน้ำท่วมเหือนน้องลี่เลยทุกคน ฝนตกได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงละแล้วเมื่อกี้นี่น้องลี่นอนอยู่ในเหือนโบโฮอิโนอีแน่อย่างแม่บางเอิญออกมาเบิ้งน้ำท่วมเหือนทุกคน ป้าอันนี้เป็นครั้งแรกของปีนี้เนาะนึกบอกที่ท่วมแบบนี้เหือนเฮานะ
เออ
เดี๋ยวน้องลี่ปิ้น
ท่วมท่วมตอนนั้นท่านหาบุเห็นกลางคืน
แต่ละเทื่อมันสิท่วมกลางคืนทุกคน และการถ่ายคลิปนี้บอกฮูว่าสิได้ยินเสียงบ่เนาะเดี๋ยวน้องลี่ปิ้นกล้องให้เบิ้งทุกคน น้ำท่วมหมดเลยนี่นะเบิ้งไหม โอ้เฮือนครัวล้นเลย
แม่ไปงัดเอาแป้งนั้นก็ นี่จะมาล้นน้อยเดียวบัดนี้จะว่าว่าเลย โลกเป็นยังไง
ป้าติโตน้ำท่วมเหือน อ้า กระต่ายเงี้ยที่ไปละ น้ำปลาไหลลากแม่ว่าซานทุกคนมึงไหม มาเมื่อทุกทิศทางอันนี้ท่านปกติมันบ่มีน้ำเลยทุกคนแต่ว่ามื้อนี้มันมีท่วมฟืน
ท่วมท่วมคันคูเลย
ท่วมเหือนครัวเฮาเลย ว้าติโต
คนบ้านนั้นนะบ้านนั้นมัน คนน่ะแฟซุ่มให้ยันบ่เคยท่วมแต่นั้นจากเธอ นอนไปเลยห้องกกตอง
มีกันท่วมอ่ะ
นี่เออเน็ต บางล้นนะ
เออเออเบิ่งแม่ทุกคนเดี๋ยวสิเข้าไปเหือนครัวให้เบิ่ง
ล่างกันดิ
โอ้ อันนี้คือสภาพเฮือนครัวของน้องลี่ทุกคน ป้าติโต บ่เคยท่วมแนวนี้จักเทื่อทุกคนเอ้ย คุณน่ะ อันนี้คือซานของเฮาป้าดดิโลบ้างแม่ โอ้บ่เคยท่วมแนวนี้จักเทื่อน่ะ ฝนตกแป๊บเดียวนะทุกคนบ่ฮู้ว่าน้ำสารหันสิขึ้นหลายปานใดเนาะ มึงแม่ ป้าดติโต อันนี้คือสภาพเฮือนครัว อันนี้เป็นเฮือนครัวของลุงลี่เองทุกคน โอ้ สิไล่เข้าเฮือนแล้วดิขนาด เดี๋ยวสิพาย่างออกไปเบิ้งอยู่นอกคุณเด้อทุกคนเด้อ พอดีพัดเอาขี้เหงื่อไปเลย <laughs> ปกติบ่ได้อนามัยมือนี้พายุอนามัยให้เลยมือนี้ พาดอันตรายขนาด
สั่งอันนี้ เห็นมาเห็น พูดมันไปน้ำน้ำเลยครับ
คุณน่ะ มันไหลแบบ ท่วมถนนหนทางมันเลยทุกคน อันนี้จะเป็นเฮือนของน้องลี่เนาะทางเข้าเฮือนน้องลี่เอง คุณน่ะ ปกติฮานัน บอนนี้ฮันมันสิเป็นบอนย่างเลยนะทุกคน แต่มาเท่านี้มันกลับกลายเป็นแบบ น้ำท่วมแล้วเนาะ กองฟืนกับเรือ ป้าติโต อันนี้จะเป็นมันไหลเข้าไปเหือนน้องลี่ทุกคน และที่นี่เหือนน้องลี่ให้มันพัดตั้ม เนาะ ยังรอลุ้นกันอีกเทื่อนึงว่า น้ำมันสิไหลเข้าเหือนบอตอนนี้นะ โอ้เบิ่งแม่ บ่เคยมีจักเทื่อว่าน้ำสิไหลไปเทื่อนี้ทุกคนไปแบบนี้ เนาะเทื่อนี้มันบ่ได้ตก มันบ่ได้ตกดนทุกคน มันตกได้ประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละแล้วมันก็ ไหลมาบาดเดียวเลยเนาะ ก็มี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นบอกน้องลี่ว่า ต้องระมัดระวังเพราะว่าช่วงนี้ฮันพายุมันมาแบบเฮาบ่ได้ตั้งโตเลยทุกคน อันนี้ถือว่ายังดีมันมาแบบตอนสวย ทุกๆเทื่อฮันละแม่นมันมาฮันมันมาตอนแรงเฮาบ่เห็นทุกคน ป๊าดเบิ่งแม่ อันนี้มันไหลข้ามแบบ ไหลข้ามแบบนี้เลย บ่เคยมีว่าซีมาไหลแบบนี้ทุกคน อ้าวตัว คุณนะ มึงไหม เฮือนของน้องลี่พัดตั้งอยู่ลุบๆพุ่นทุกคน ตั้งอยู่ลุบๆพุ่นเนาะอันนี้ละแม่นน้ำท่วมเบิด ลงได้แล้ววะซ้ำเก้าอ่ะ ป๊าดเบิ่งทางล่างพี่กระไดทุกคน อันนี้มันแม่นน้ำป่าแท้ๆเด้อทุกคนเด้อ น้ำป่ามาแท้ๆก่อนนี่ คุณน่ะน้ำแดงเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่หนอง คุณน่ะ ดินบ่อนนี้กับมักเจื้อนอีกดินบ่อนนี้ ป้าติโต อืม เบิ่งแม่ทุกคน ยานเป็นหนองหันล้นละบ่เนาะ บ่แม่นหนองล้นละป่าออกหนองละบ่อยู่ทางท้ายพุ่นมันสิเป็นแบบต่ำๆนึงนะทุกคน คุณน่ะ ป้าติโต น้ำบ่อนนี้บ่เคยแห้งซำนี้จักเทื่อทุกคน น้ำบ่อนนี้นะ เทื่อนี้ถือว่าแบบแห้งขนาดละ ป้าติโต คุณนะ น้ำมันไหลลงหนองนะ หนองน้องลี่พัดบ่มีบ่อนระบายน้ำออกเลยทุกคน มันมาบาดเดียวเลยน้ำนี่นะ หลังจากที่เมื่อกี้นี่น้ำท่วมไปผ่านไปประมาณตอนนี้กะ อืมน่าจะสี่ห้าห้าชั่วโมงได้แล้วทุกคนตอนนี้ น้ำแห้งไปแล้วทุกคน จากที่เมื่อกี้นี้เนาะเดี๋ยวน้องลีสิพาอัปเดตเบิดเมื่อกี้นี้น้ำท่วมบ่อนใดเป็นจังใดต่างจากตอนนี้เนี่ยใดทุกคนผ่านไปประมาณสี่ห้าห้าชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็คืออันนี้เต็มไปด้วยน้ำทุกคน ทุกคนสังเกตเห็นคือกันบ่เมื่อกี้นี้เนาะมุมนี้เลยเต็มทุกคน ตอนนี้ผ่านไปมืดแล้วเนาะ กะโบฮัวอันนี้มันเป็นแต่ละสถานที่แต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันนะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ลองสารนี่น้ำท่วมหันมันสิท่วมบ่โดนทุกคนกะบ่ฮู้ว่าสาเหตุจากอีหยังเนาะ บ่ว่าสิท่วมน้ำสิขึ้นส่ำใดมันก็แบบ ท่วมโดนสุดกะบ่เกินมื้อหนึง ส่วนหลายก็จะบ่ฮอดทุกคนคือจังแนวนี้มันก็ท่วมได้สี่ห้าชั่วโมงแล้วมันก็ลงสินะทุกคนถ้าฝนหยุดปุ๊บมันก็สิลงปั๊บเลยก็บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนอีหยังเด้อเนาะผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกน้องลีเด้อเนาะ นี่แล้วบอนที่น้ำท่วมเมื่อกี้นี่ทุกคน เปิดไฟก่อน น้ำท่วมเมื่อกี้นี่กะ แห้งละเป็นแบบนี้ละทุกคนเนาะจากที่เมื่อกี้นี้น้ำไหลผ่านเนาะ ฟืนกระแห้งเออฟืนกระเปียกทุกคนเมื่อกี้นี้น้ำไหลผ่านฟืนพูดเลยก็ ตอนนี้ ดังไฟบ่ได้นึ่งเข้าบ่ได้ทุกคนมือนี้นะถ้าหากมือนี้มือนี้ตอนแรงฝนตกอีกอะมืออื่นก็น่าจะดังไฟบ่ได้อีกเนาะ นี่ละบอนนี้เมื่อกี้นี่ที่น้ำท่วมอันนี้เบิดเลยทุกคนทุกคนเห็นนำกันเนาะ น้ำท่วมอันนี้เบิดเลยตอนนี้มันก็ลงได้ละและน้ำก็ใสขึ้นน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะ นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ศาลของน้องลี่ตอนนี้ก็ยังมีฝนตกปล่อยๆอยู่ทุกคนยังบ่ทันแบบหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังฝนตกปล่อยๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้าเหือนนำกันทุกคน หน้าเหือนบอนที่ ฝนลิน ฝนตกแห้งๆแล้วมันไหลผ่านมาเนาะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนี้น้องลี่ยังท่าไล่งัวอยู่ทุกคนเมื่อกี้นี้ยืนอยู่บ้านนี่แหละน้ำเต็มเลยอันนี้นะ น้ำเต็มเลยเดี๋ยวนี้แห้งแล้วทุกคน นี่ แล้วเมื่อกี้นี้ที่ทุกคนเห็นน้ำท่วมมันก็คือบ่อนนี้แหละทุกคน บ่อนนี้แหละอันนี้โบแม่นท่ายคนละมือเลยทุกคนน้องลี่ยังใส่เสื้อผืนเดียวกันอยู่เด้อตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่ตอนนี้เป็นห้าโมงครึ่งห้าโมงเย็นตอนแรง นี่อันนี้จะเป็น บอนที่น้ำท่วมเมื่อกี้นี้ ก่อนท่วมมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน อันนี้หลังท่วมเด้อเนาะก่อนท่วมก็เป็นอย่างนี้หลังท่วมก็เป็นอย่างนี้คือเก่า เนาะ แล้วเมื่อกี้นี้ น้องลี่ยืนอยู่จุดนี้เนาะ แล้วก็ปิ้นไปน้ำล้นมา ล้นจากบอนนี้ ไปหันทุกคน เนาะน้ำแดงไปเหือนน้องลี่เลย และอันนี้มันกระท่วมฮอดพี่ได้ทุกคนนี่เห็นบ่ฟืนยังเปียกอยู่ อันนี้หันท่วมเลย มีแต่บ้อนที่ใกล้นอนนี่แหละ มันบ่ท่วมนะทุกคน ไก่หันสินอนอยู่บ่อนนี้ <laughs> เนาะนี่เห็นบ่ เมื่อกี้นี่ปิ้นกองมันแนวนี้อันท่วมเบิดเลย ท่วมไปฮอดตีนตีนเสาตัว เถียงตัวนั้นเนาะ ท่วมเบิด ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อตอนนี้ก็คือ เอฟ ซี ถามมาว่าเป็นอย่างน้องลี่คือบ่ไปถ่ายคลิปธรรมศาสตร์ให้เบิ่งแด้นี่แหละคือคำตอบที่เป็นอย่างน้องลี่คือบ่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะพายุเข้าล้องชานหนักเลยทุกคน แล้วก็เลยว่าบ่ได้ไปถ่ายเนาะส่วนหลายก็จะเฮ็ดคลิป reaction ตามคำขอของ เอฟ ซี อยู่เฮือนก่อนทุกคนช่วงนี้ก็ขอ save ตัวเองแน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าจะได้เกียมเดินทางไปถ่ายคลิปอีกแล้ว แล้วก็เลยว่า save ตัวเองอยู่เฮือนก่อนอ่าพักผ่อนก่อนแล้วเวลาออกไปถ่ายคลิปจึงจะได้คลิปแบบเต็มที่นะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับจีขอตัวลาไปก่อนเลยทุกคนเด้อจึงไหนก็ต้องขอขอบอกขอขอบใจขอขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าหากอยู่บ้านพี่พี เอฟ ซี ฝนกำลังตกหรือว่าน้ำท่วมค่ะ ขอให้ปลอดภัยเบิดสุคูสุคนเด้ออยู่บ้านรักษาสุขภาพนำกันเนาะทุกคนเนาะโอเคจึงใดก็ต้องขอขอบใจขอขอบคุณหลาย ๆ ที่เบิ่งคลิปนี้จนจบสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย